สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้ำตาลหวานน้อย และก็แม่จูนนะคะ จูนชาแนลนะคะ พี่น้อง วันนี้มาให้กำลังใจลูกสาวนะคะ ในงานท็อปไลน์เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ก่อนสิถ่ายคลิปกันนี่เพราะว่า จะไม่ได้เจอนางแล้วนะคะ พี่น้อง
ค่ะ เพราะว่าแม่
จะไม่
อืม
ได้เจอนาง
แต่ว่าก็แป๊บเดียวเอง 6 เดือน
ไม่แป๊บเดียวดอกก็ถามมา
มันก็แป๊บเดียวหรือไม่สิไป6
เนาะ
ปีล่ะคะ
ก็จะไปขนาดนั้นก็กับบอแน่นะคะ ก็คือว่า
อ่ะหนูก็กลมคักแถว
เดี๋ยวก็ ฮะ เดี๋ยวก็สิว่าเป็นอย่างนั้นสิไปเมืองนอกคือบ่ถ่ายคลิปกับลูกแน่เนี่ยค่ะถ่ายอยู่แล้วครับ
ถ่ายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็แบบว่าโทรหากันก็ต้องถ่ายคลิปคุยกับแบบโทรหา
วิดีโอคอลนะคะ
คือมันคุยกันอยู่ว่าต่างประเทศกับประเทศ
ที่ผ่านมาอาจจะพูดความรู้สึกที่ผ่านมาหน่อย
อ่ะฮะความรู้สึกหยัง
ความรู้สึกที่ผ่านมาเวลาถ้าแม่ไม่อยู่แล้วหนูจะทำยังไงอะไรยังไง
อ๋อ บ่ ก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าแบบมัน ก็มีแม่ป๋อแม่คิงคือมันก็มีเหมือนกันหมดแต่ว่ามันก็แค่สิรู้สึกว่า
แมนค่ะ
ไม่แบบว่าเออบ่ได้เห็นแม่จูนแล้ว
คนที่สนิทที่สุดก็คือแบบว่า
บ่ได้เห็นแม่จูนแล้วแต่ว่าก็ทุกคนก็ปกตินั่นแหละคือสนิทกันทุกคนแล้วก็บ่ได้ว่าบ่ได้แบบบ่ได้บ่เว้ากับไผอิหยังซี้แหมก็คือเว้ากับทุกคนก็คือปกติกันทุกคนแต่ว่าคันว่าแม่จูนมันก็สิรู้สึกอยู่ว่าแบบเออบ่ก็คือมันก็สิรู้สึกหั้นล่ะว่า บ่แม่นว่าขาดหายไปก็คือหายไปจั่งซี้แหมเข้าใจบ่
แม่นเข้าใจ
อืม
แล้วก็คือแบบว่าพี่น้องบ่ต้องห่วงบ่ต้องหยังนะคะว่าต้องห่วงก็คือว่าทั้งมีทั้งนิลุยนะคะพี่น้องมีทั้งบิ๊กทั้งแพ้วนะคะแต่ถามว่าตกใจใจละเฮียบ่กับใจละเฮียก็เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงนาง
ใจ แต่ว่าใจหายแม่นบ่
ใจหายเป็นห่วงนางคือว่าเวลา นึกถึงวันเก่าๆที่เราอยู่ด้วยกันนะคะพี่น้องก็คือว่า มื้อนี้ลูกกูสิใส่ชุดใด
แต่ว่าก็จะแบบว่าบ่ตัดขาดแล้วก็บ่ลืมกันแน่นอนมันบ่ได้ลืมเพราะว่าจั่งใดแม่ก็สิกลับมาไทยอยู่แล้วก็มาเฮ็ดงานกันคือเก่าจั่งใดมันก็สิมีกลุ่มปิดกลุ่มหยังอยู่ดอกอิหยังแบบเนี้ย
แต่เพียงแต่ว่าขอไปทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือว่าคนคุยกันมาตลอดแหละค่ะบางครั้งถ้าแม่ไม่อยู่แล้วหนูจะเป็นยังไงอย่างสิก็คือบอกว่า
ค่ะ แต่ว่าเราก็เข้าใจเพราะว่าเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะว่าแม่ก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังไปเฮ็ดหน้าที่หยัง ก็เข้าใจเพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจกันและกันสิไปมันห้ามกันบ่ได้เรื่องแบบนี้
แม่น นะคะแต่ก็จะมีคิดถึงกันบ้างแหละครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มีโลกโซเชียลมันเฮ็ดให้เราบ่เหงานะคะ
อืม ใช่ค่ะแบบว่าโลกโซเชียลนี่สิโทรหรือสิเห็นหน้ากันได้ก็ได้ปกติเพราะว่ามันบ่ได้เหมือนสมัยแต่ก่อนเนาะ
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยวิดีโอคอลก็บ่ได้ก็ได้ส่งแต่ทางเมลแล้วก็จดหมายแต่ก่อนฮอดบ่มีเมลนะครับพี่น้อง
สมัยแต่ก่อนมันเป็นจั่งใด
แต่ก็ นะคะ แม่แม่ FC ทุกคนฝากในเด้อฝากนางในเด้อนะคะ พี่น้องถ้าบ่มีพี่ๆแม่แม่ FC กับบ่มีน้องน้ำตาลนะคะ ก็ บางที
ให้น้ำไม่ดีๆกัน
ถึงเป็นหยังคือว่าอยากไปเที่ยวนำกันก็คืออยากใช้เวลาว่างตรงนี้ให้มันแบบว่า ให้เขามีความสุขที่สุดนะคะ พี่น้อง น้ำตาลก็คือเหมือนลูกสาวคนหนึ่งก็คือเหมือนน้องสาวคนหนึ่งที่จูนค่อยประคับประคองเพิ่นมาอีกส่วนหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาไล่มันว่าจะเป็น
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องที่ปรึกษาได้
หลายๆเรื่องเลย ใช่ค่ะ
ที่ปรึกษาได้ เพราะว่าบางเรื่องเขาก็บ่สามารถเว้าออกไปได้ก็คือว่านางก็จะมาปรึกษา นะคะพี่น้อง
ก็ปรึกษาหลายๆเรื่องเพราะว่าแม่จูนนี่ก็ทุกคนก็เข้าใจแม่นั่นแหละค่ะแต่หลายคนก็บ่ว่างขนาดนั้นเออแต่ว่า แม่จูนก็แบบก็นั่นแหละ
แต่ถามว่าสนิทบ่สนิทมาก
ใช่ค่ะ
สนิทสนิทมาก สนิทจริง ๆ สนิทกับทุกคนนั่นแหละจูนสนิทกับทุกคนแต่เพียงแต่ว่า
หนูก็สนิทกับทุกคนคือกัน
นางจะเป็นคนพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่า บางทีชีวิตเฮามันคือกันนะคะ พี่น้องน้ำตาลสิคือกันนำจูนนะคะ พี่น้องคล้ายๆกันคือพี่น้องได้เห็นคลิปแรกๆนี่แหละที่เฮาอยู่นำกันมาตลอด คิดฮอดสิคิดฮอดแม่อยู่บ่
คิดฮอดทุกคน
เอา
โอ๊ยเจ็บท้อง
แต่ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ กลับมาเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า มันเว้าบ่ได้มันอยู่ในใจนะคะ พี่น้องก็คือรักนางรักนางที่สุดนั่นแหละค่ะฮักที่สุด
แต่ว่าหนูก็น่าจะเห็นรูปคู่เพราะว่าหนูเอาลงแล้วแม่นบ่หนูแท็กแม่อยู่เดะ
แท็ก เห็นอยู่ แล้วก็หนูไปหลับ โอ้ยเดี๋ยวค่อยพูดในคลิปแม่
ไปรับอิหยัง
แม่ไปหลับอยู่ พอหนูโพสต์แล้วแม่ก็ไป พอหนูโพสต์แล้วแม่หนูก็ไปหลับ แล้วแม่ก็เห็นอยู่ก็นั่งคุยกันกับแม่แอนกับพวกนั้นแหละ
ไปนอนหลับ
นะคะนั่นแหละพี่น้องมันก็บ่มีหยังหลาย ก็คือว่าจูนสิบ่ได้ถ่ายคลิปนำเพิ่นแล้ว ก็คือว่า แต่ก็ยังวิดีโอคอลแล้วก็จะถ่ายคลิปเหมือนเดิมแหละ เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก็คือส่องดูหน้าลูกทุกวัน แล้วก็จะให้กำลังใจหนูตลอดเวลานะคะบ่แน่
มื้อนี้หนูการแสดงเป็นจั่งใด
การแสดงของหนูวันนี้ก็โอเค
เว้าออกมาเลยเว้าเลย
นะหนูเก่งเก่งเก่งเกือบทุกรอบ แต่อยากให้ลดเรื่องกิน
หัวแต่กินแล้ว
ก็กินแล้วเมื่อกี้ วันนี้สวยมากมันหวานตามันหวาน
แต่ว่าคือหิวข้าวคือบ่แม่นว่าหิวเดะแต่ว่าบ่แม่นหิวจัดอะแต่ว่าเห็นมันก็อยากกินน่ะเข้าใจบ่แล้วมันก็แค่อยากกินแล้วก็กินแค่นั้นบ่ได้คิดอิหยังบ่ได้คิดว่าจะเออแล้วก็บ่ได้คิด แต่ว่าพอที่หนูบ่ได้กินโกโก้อิหยังนี่ก็เพราะว่าตอนเวลาเราเดินทางซี้แหมเราไปเที่ยวแม่นบ่เราเดินทางก็บ่กล้ากินมันย้านมันเข้าห้องน้ำด้วยแล้วมันบ่มีห้องน้ำเฮ็ดให้มันทรมาน มันก็ต้องแบบว่ากลับบ้านไปนี่ก็สิไปกินละก็สิกินทุกมื้อเลยเพราะว่า
เอา
ไม่หนูก็อยู่นั้นที่นั่นแหละตอนนั้นน่ะ
ก็อยู่ข้างในไง
เห็นแม่หนูไหมว่าสัน
ไอ้บิ๊ก บิ๊กนะคะ
คนว่าหนูน่ะแต่เคยบิ๊กแล้วก็เอารูปหนูกับไอ้บิ๊กมาตัดใส่กันไอ้บิ๊กมางามกว่าหนูอีกเอา
เอา
ไอ้รูปนะ
ก็บิ๊กขาวๆหนูดำ อ้าว
ไม่เป็นไรสีผิวเราเหมือนกันเลย
ดำแต่ก็รักนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้มีคำว่าน้ำตาไม่มีดราม่าอย่างก็คืออยากถ่ายคลิปกับลูกสาวนะคะ
ค่ะ
ก็คือก่อนจะบินนะคะ
เราจะไม่แบบว่า
พี่น้องอยากถ่ายคลิปกับนางก่อนจะบินแล้วก็แบบว่า เป็นหยังเห็นคือเห็นถ่ายแต่ก็บอดแพ้วเนี่ยเฮาถ่ายตลอดนะคะ ที่คลิปที่ลงไปนั่นแหละนะคะ พี่น้องแต่
อ๋อแม่ลงคลิปแล้วเหรอ
ลงแล้วพอ อุ้ยคนดูกับ60,000
อืม
คลิปที่ร้องไห้นะ
อุ้ยทำไมสวยจังเสื้อผ้าอันนี้พี่แพรวเลือกให้แต่ปะต้องเอาลงมาเด้อหนูถอดรูซิปลงอยู่
แพรวพราวเลือกให้นะคะเพราะว่านั่งกลางถ่ายลงไปข้างล่างบ่ได้เพราะว่ากระดุมมันหัดบ่ได้
บอหนูสิออกอยู่หนูนั่งซื้อ
<laughs>
ที่จริงอ่ะ
เพื่อนตกใจที่แรกมาแม่เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายที่นู่นก็ได้กับที่ยโสก็ได้บอค่ะ รอบที่20แม่ไม่ได้ขึ้น เพราะว่าแม่
ก็คือไม่ได้กลับบ้าน
แมนแม่สิไปอุดรแล้วก็สิแม่สิกะเข้าบ้านไปเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ล่วงไปอ่ะกรุงเทพเลย แม่ก็ถึงว่าน้ำตาลขอถ่ายคลิปกับ
โอเค อยากจัดฟัน
กับแม่หน่อย
คือหนูอยากจัดฟันอยู่หนูถามพี่หมีแบบว่า FC หลายๆคนก็อยากให้หนูจัดฟันแต่ว่า
ถ้าจัดแล้วหน้าหนูจะเล็กลงนะ
หนูเข้าใจอยู่แต่ว่ามันก็มีความที่เฮาแฮ่งร้อง บ่ม่วนร้องไปแล้วมันก็ต้องร้องเพลงนำอะ
ลองเพลง ยัน
แต่ว่าก็มี
นั่นแหละค่ะพี่น้อง
คือบ่อยากบ่กล้าน่ะแหมเป็นคนที่ ก็ย้านเป็นคนย้านแบบว่าขนาดเจาะหูก็ยังย้านอะ แล้วไปจัดฟันโอ๊ยก็ถามว่าคันเฮ็ดณจุดนั้นน่ะมันกล้าอยู่แต่ว่ามันย้านคือเราก็บ่อยากเฮ็ดไงแต่ว่าคันมันจำเป็นที่จะต้องเฮ็ดก็เฮ็ดแต่ว่าก็ตอนนี้มันก็ยังบ่จำเป็น
ดีแล้วนะคะ
แต่ว่าฟันน่ะไม่สวยเลยนะเห็นไหม
ข้างล่างมันไม่สวย
แต่มันจะแบบ เอียงไปเอียงมาแล้วก็นี่เห็นไหมก็บ่สวยละแค่นี้ก็บ่สวยละแต่ว่าฟันข้างบนน่ะไม่เป็นไร
เหมือนกันเลย
เคยจัดฟันบ่แม่
บอ
เด้ แต่ฟันแม่สวยเลย
ไม่เคยจะปันแต่
แม่จูนหุ่นดีหลายอิหยังก็บ่รู้หุ่นดีดี
ก็ไม่รู้นะกาแฟนาริตะ
ยืนด้วยแม่สูงกว่าหนูแม่นบ่ สูงกว่าหนูอะล่ะ แต่แม่จูนน่ะแบบว่า
ขาเรียวนะคะ
ขาน้อยแล้วแบบดากก็ใหญ่แบบว่าดากเป็นดากอะแบบว่าขาน้อยน้อยๆอะแล้วมันสูงแหมเข้าใจบ่แล้วคือบางคนน่ะขาน้อยแต่เป็ดก็บ่งามเดะขาน้อยแล้วเราจั่งซี้แหม แต่ขาแม่จูนตรงมันตรงแบบสวยน่ะแหมขาเคคือจั่งซี้เดะก็สวย
แล้วก็สะโพกผายออกใช่ไหม
มันเป็นหุ่นน่ะเป็นหุ่นดีๆอะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องนี่คือความในใจของลูกสาวนะคะ
เออ
กะฮักนางคือเก่าแหละค่ะขอขอบคุณทุก FC ทุกๆคนนะคะอย่าลืมให้กำลังใจนางถึงจูนสิไปเมืองนอกแล้วก็ยังมีแม่ๆทุกคนที่คอยให้กำลังใจนางคือเก่านะคะยังมีพี่ๆแสงทองฟินแลนด์ไม่ใช่ว่าจะเป็นบอสบิ๊กบอสแพรวแล้วก็พี่นิลุย
ค่ะ
แม่คิงแม่ปอ
แม่ปอทุกแม่ทุกคน
พี่ ทุกคนที่อยู่ในแสงทองฟินแลนด์นะคือให้กำลังใจนางตลอดนะคะก็คือว่า โอ้ย บ่อยากเว้าหยังหลายนะครับพี่น้อง มันสิมีน้ำตาเลย แล้วก็ว่าเฮาดราม่าด่าหยังกันอีก
ไม่ดราม่า
ก็คือคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องลูกสาวของแม่จูนด้วยนะ น้ำตาลหวานน้อยด้วยนะจ๊ะ แล้วก็จูนชาแนลด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะพี่น้อง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ